ไปด่ากันอะไรเงี้ย มันก็วุ่นวายเนาะ สีเลนะนิพพุติงยันติจะไปนิพพานได้ถ้าศีลไม่ครบไม่มีทาง ไปได้แค่หัวสะพาน ศีลสำคัญปฏิบัติธรรมได้ไม่ได้แต่เข้าไม่ถึงธรรมถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ ศีลห้าพอแล้วครับอย่างวิสาขาศีลห้ายังเป็นโสดาบัน โตขึ้นแต่งงานมีลูกต้องยี่สิบ แค่ศีลห้าเท่านั้นเองครับ แล้วก็ลูกสาวคนสุดท้องของอนาถบิณฑิกอ่ะ สุมนาเทวีอ่ะ นั่นแกก็ศีลห้าครับ แต่งงานไปปฏิบัติธรรมได้เป็นสกิทาคามี มีกามาราคะอ่อนๆก็ยังเสพ เมถุนได้ แต่ก็ไม่รุนแรงเท่ากับพวกศีลห้า อย่างวิสาขานี่ก็เอาลูกซะต้องยี่สิบพวกเราทำมาถึงไหมครับ สถิตินี่ทำไม่ถึง ศีลห้าพอแล้วนะมันก็อย่างน้อยก็กันอบายภูมิได้ ศีลห้าเดี๋ยวนี้วิสาขาไปอยู่ที่ไหนดูสิมัน ขึ้นสูง แต่ถ้าจะเป็นอนาคามีต้องศีลแปด ต้องไม่ยุ่งกันเลยนะ อย่างพระมหากัสสปะทำให้ดูเป็นตัวอย่างต้องศีลแปดครับไม่งั้นขึ้นไม่ถึง เพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็เอาศีลห้ากันแล้วกันนะ ส่วนของพระเนี่ยศีลท่านเยอะๆก็เรื่องของท่านนะ <laughs> เราไม่ได้บวชเป็นพระ ในครั้งพุทธกาลเนี่ยมีภิกษุ ท่านเคยได้ยินไหมชื่อติสสะภิกษุ โอ้ popular มากคนนี้เป็นคนที่มีสัมมาคารวะดี คือรู้จักกันในหมู่สงฆ์ในครั้งพุทธกาลมาก ถ้าถามองค์ไหนไม่รู้จักติสสะภิกษุนี่ไม่มีรู้จักหมด ก็ปรากฏว่าตอนหลังแกก็ตายไป แกปฏิบัติสมถะภาวนา จนเข้าฌานได้ตายก็ไปเกิดเป็นติสสะมหาพรหม อยู่ในพรหมโลกชั้นที่สามชั้นมหาพรหมมาร ตอนนั้นพระมหาโมคคัลลานะเอ๊ะอิตา ภิกษุติสสะภิกษุตายแล้วไปไหนแกก็อยากจะรู้ก็เข้าฌานพอออกจากฌานได้แกก็อธิษฐานขอเจอติสสะภิกษุซิว่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนอ้าวไปอยู่พรหมโลก ไปนั่งอยู่หน้าวิมานของติสสะติสสะก็จำได้โอ้ท่านมหาโมคคัลลานะยังอยู่ในสัญญาเดิมยังรูปนี้ร่างนี้ จำได้แต่พระมหาโมคคัลลานะจำติสสะมหาพรหมไม่ได้เพราะไม่เคยเห็นแต่จำติสสะภิกษุได้เพราะรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไป ตอนหลังก็ปรับความเข้าใจกันดีแล้ว ท่านโมคคัลลามหาโมคคัลลานะก็ถาม ติสสะมหาพรหมว่าท่านติสสะ เออจะรู้ได้ยังไงว่าในสวรรค์ชั้นไหนเนี่ยมีเทวดาที่เป็น โสดาบันบ้างล่ะ ท่านฟังให้ดีนะมันจะเกี่ยวกับเราเนี่ย มันเรื่องศีลเนี่ย ทิสามหาพรหมก็บอกว่าโอ้พระคุณเจ้าไม่ยากเลย ดูองค์ไหนเนี่ยเทวดาองค์ไหนหรือพรหมองค์ไหนเนี่ยนะ มีศีลไม่ขาด ไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอยไม่ด่างไม่พลอยคือไม่มีกิเลสปนเปื้อน เข้าใจนะ ไม่ขาดไม่ทะลุก็คือมีครบ ข้อแรก และอีกข้อหนึ่งมีจิตมั่นคงในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ เนี่ยเป็นเทวดาโสดาบันแล้วก็มีในทุกชั้นเลย ที่พูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็จะบอกพวกเราว่าการจะเข้าถึง ดวงตาเห็นธรรมหรือปฏิบัติธรรมแล้วเข้าถึงธรรมได้เนี่ย ศีลเอาแค่ห้าเนี่ยต้องไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอย ถ้าใครผู้ใดทำได้ เข้าฌานได้ง่ายดีไม่ดีจะก่อนเจ็ดวันอย่างผู้บรรยายไปทำให้ดู เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ตอนนี้เราก็ดูไปทั่วๆแล้วโอ้โหเดี๋ยวนี้คนเข้าสำนักนั้นออกสำนักนี้ไปสำนักโน้นโอ้ต้องห้าสำนักสิบสำนัก พฤติกรรมยังกระเรียกกระลาด ก็เพราะเขาเข้าไม่ถึงธรรมเพราะศีลก็ไม่บริสุทธิ์ เข้าใจนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องทานเรื่องศีลเนี่ยรักษาไว้ หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็เทศจากพระโอษฐ์นะ เทศให้ยสะฟังว่ายสะ การมีทานมีศีลอยู่ในจิตเนี่ย เนี่ยมันเป็นคุณธรรมของชาวฟ้าชาวสวรรค์ตายแล้วไปเกิดในสวรรค์ สวรรค์มีอะไรก็เสพกามเหมือนเรานี่แหละ แต่เขาเสพกามที่ละเอียด ของเราเนี่ยกินข้าวคำว่ากามเนี่ยคือสัมผัส หูสัมผัสเสียงเพราะๆก็ชอบเนี่ยเขาเรียกว่ากามสุข ใครเขาด่าเราหูได้ยินเราก็ไม่ชอบเนี่ยกามทุกข์ เนี่ยกามมันหมายถึงไอ้สัมผัสทางหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเขาเรียกกาม ในสวรรค์ก็มีการเสพกามแต่มีการเสพเป็นทิพย์ เสพกามที่เป็นทิพย์ อย่างเวลากินข้าวเนี่ยถ้ามนุษย์เนี่ยกว่าจะหมดจานนี่เหนื่อยเหมือนกันนะอย่างอายุมากๆจริงเลยนะ แต่เทวดาเขาไม่อะเอาข้าวไปเส้นเขาเขานึกอยากกินเขาก็อิ่มแล้วครับ เนี่ยนะเป็นทิพย์อย่างเงี้ยอย่างสมมติเออเขาอยากจะเสพกับคนนี้แค่เขานึกปั๊บเขาก็จบแล้วครับของเรานี่เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกเนาะ <laughs> พูดอย่างก็รู้ นี่ของจริงประสบการณ์ตรงว่าบนสวรรค์เป็นอย่าง เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เข้าถึงความจริง <laughs> ก็พูดเรื่องจริงๆให้ฟังไปที่ไหนคนก็ฟังกันเยอะก็เพราะอย่างเงี้ย คนเป็นพันเลยเป็นแสนจะฟังบอกไม่เอาแล้ว <laughs> เหนื่อยแก่แล้ว เนี่ยบนสวรรค์พระเสพกามที่เป็นทิพย์ เข้าใจเนาะเสพกามที่เป็นทิพย์อย่างเวลาเขาจะร้อนเขาจะอาบน้ำเนี่ยเขาลงไปจุ่มปุ๊บขึ้นมาไม่ต้องไปฟอกสบู่ถูตัวกันเป็นนานสองนาน เขาจุ่มปั๊บขึ้นมาปั๊บหมดละสบายแล้ว โอ้โหลองไหมล่ะ <laughs> เล่าให้ฟังแล้วเวลาเขาจะไปไหนนะ มันก็เหมือนมนุษย์เนี่ยถ้าเป็นภูมิเทวดาเทวดาพื้นดินเนี่ยนะ สวรรค์นะ เดิน <laughs> เดี๋ยวนี้เห็นว่าในศาลพระภูมิก็จะเอาอะไรนะ เอาช้างเอามาใส่ไว้เพราะไปไหนไกลๆเนี่ยแกก็ใช้ช้างใช้ม้า เข้าใจเนาะ อย่าเอารถเบนซ์ใส่เพราะเทวดาพวกนั้นใช้ไม่เป็น <laughs> เอาไปก็เติก เติกนี่เป็นภาษาเหนือเขาบอกมันลก เทวดาลกศาล <laughs> ใช้ก็ไม่เป็นเอาไปจอดทิ้งไว้ นะเอาเอาช้างเอาม้าเขาเขาขี่ได้ แล้วเคยเห็นช้างสามหัวไหม มีจริงนะอยู่ในดาวดึงส์ ทีแรกผู้บรรยายเป็นนักวิทยาศาสตร์อะไรว่าช้างมีตั้งสามหัวไม่เชื่อครับ ตอนไปไปปฏิบัติธรรมโอ้มาแล้วช้างเอราวัณ <laughs> ผมยอมแล้วครับเชื่อแล้วครับ <laughs> เอาถ้าทับตายจะมานั่งทับเรา <laughs> แล้วช้างตัวไม่ใช่เล็กๆนะ <laughs> กำลังนั่งปฏิบัติธรรมโอ้มาสามหัว เป็นเทวดาเนรมิตเป็นพาหนะของพระอินทร์เข้าใจนะ นั่นที่เขาสร้างอนุสาวรีย์ช้างสามหัวมีจริงครับ เนี่ยมันต้องเข้าถึงความจริงมันถึงจะจริง มันก็พูดในเรื่องของไอ้ การเสพกามที่เป็นสุขเนาะ ตอนนี้ที่เป็นทุกข์มันก็มีอ่ะ กามมาภพเนี่ยนะมันนับแต่สวรรค์ทั้งหกชั้นเรื่อยมาจนถึงมนุษย์จนถึงเดรัจฉานจนถึงเปรตอสุรกายสัตว์นรกพวกนี้เป็นกามมาภพหมด สัตว์นรกเนี่ยทุกข์อย่างเดียวไม่มีสุขเลยทรมาน อยากดูเทวทัตไหมครับ อยากดูพระเจ้าชาติศัตรูไหมครับเข้าฌานตายตรงนี้ครับ <laughs> ออกจากฌานแล้วเอาตาทิพย์อธิษฐานไปดู มีจริงครับ อยากดูต้นงิ้วก็เห็นครับ <laughs> หนามยาวกับนิ้วเมืองมนุษย์หนามเอาขวานขึ้นไปถากหมดแล้ว ไอ้เมืองนรกมันหนามยาวๆมันถากไม่ไหว นี่คือเรื่องจริงๆที่อยากจะบอกเราแต่อย่าไปเชื่ออาจารย์สนองนะ เนี่ยความทุกข์มันก็มีนะอย่างเปรตที่ไป กินอาหารก่อนถวายพระเนี่ยโอ้เปรตญาติขุนคลังพระเจ้าพิมพิสาร ขี่พุทธันดรข้ามมายังไม่ได้กินอาหารเปรตนี่ก็มีสองประเภท ไม่ได้กินอาหารกับไม่ได้ดื่มน้ำแค่นั้นเองบางทีมีน้ำเห็นเห็นนะ ยืนอยู่บนผิวน้ำยังไม่รู้ว่าเป็นน้ำเลย ก็เหมือนเหมือนเหมือนไอ้ไอ้เด็กหนุ่มล่าสัตว์ เป็นนายพรานคนนะไปล่าสัตว์ในป่า โอ้วันนั้นเกิดกระหายน้ำ เออพอดีเห็นมีกุฏิพระอยู่กลางป่า ก็เดินไปหน้ากุฏิเห็นไอ้ไอ้โอ่งเล็กๆตั้งอยู่หน้ากุฏิ มองไปโอ้โหแห้งขอดหมดเลยไม่มีน้ำสักหยด ก็ด่าพระเลยปรามาส เอาแต่บิณฑบาตกินแล้วก็นอน เจ้าของกุฏิเป็นพระมหาเถระโผล่มาได้ยินเสียงใครพูดโผล่มา อ๋อโยมจะกินน้ำเหรอเอากระบวยตักให้ตั้งสามสิบกระบวย แต่ตัวเองอ่ะไอ้บาปมันให้ผลนะตัวเองมองไม่เห็นน้ำ เห็นไหมครับ โอ้ตอนนี้กลัวนรกเลยกลัวจะไปเป็นเปรต ขอบวชกับพระมหา